ให้คุณแม่ที่ล่วงลับและดับขันเพราะฉะนั้นเธอทุกมนอยู่นะครับหน้าอุโบสถหลวงพ่อเฟื่อง ห้าครั้งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า
กำลังมาทำบุญสร้างโรงพยาบาลวัดเกตุ
นะครับมาปิดนิมิตลูกที่สามและลูกที่สี่ลาลงมาท่านจะได้เสียงน่ารัก นะครับว่าสามพันกว่าท่าน หกร้อยกว่าบาท นะครับมีบัณฑิตธรรมประจำสักกะเทวราชเป็นประธานจะได้จารึกเพราะฉะนั้นต่อจากนั้นเชิญท่านตักบาตรนะครับตักบาตรเข้าสาร ภัยหมดเสนียดจังไรท่านที่ต้องประเคราะห์ตัวนอกต้องใจจะได้กลายเป็นดีต้องประเคราะห์ปีจะได้เลื่อนทานไปแต่ละวันละวันการทานน้ำใจเข้าสารให้คงสภาพเดิมและยิ่งกว่านั้นองค์การกุศล
เชิญเลยนะครับ เราที่เราวันนี้
ครับขอประทานและบริการพี่น้องประชาชนคนใจบุญที่สละเวลาญาติพี่น้องที่ปฏิบัติแล้วหรือทำ นะครับแต่ว่าเมื่อเต็มแล้วท่านจะไปสร้างวัตถุของพระพุทธศาสนาพระพุทธังขอให้ท่านรับว่าเต็มแล้วจะไปถวายวัดไหนเขาบอกว่าไปถวายวัดไหนก็ได้
เคราะห์หมดโศกสิ้นโลกหมดทุกข์มีแต่ความสุขและความเจริญนักพูดวิปากเอกแห่งลุ่มแม่น้ำ หนึ่งทุ่มหนึ่งนาทีแล้ว
บัตรประชาชนพร้อมกระเป๋าคุณจวง เอออะไรฉันรออยู่ อ่าดอกไม้ เป็นที่ผมพูดอยู่เนี่ย บูชา เก้าวันนะ มหามงคลตรงนี้ จะเป็นบูชาไปเท่าไหร่
มีภาพนิ่งไหม
แล้วก็ยังมีธงชัยด้วย เออยังมีธงชัยของพระพุทธศาสนาด้วย
เปลี่ยนวัตถุมงคลหรือเปลี่ยนผ้ายัน นะลาภผลพูนทวีโน่นโน่นโน่นด้านในด้านในตีสักสามร้อยก็พอเอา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 โน่นโน่นปัจจัยถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลย
ยังไม่ทันได้บอกให้ต่อแถวต่อแถวยาว คนละองค์ลงนะ เออคนละองค์ครับคนละพูด ไม่มาพูดอย่างนี้แล้ว กลับไปดำนา
เราเอ่อมงคลสูงสุดแห่งชีวิตแล้วคุณโยม ของวัดเกตุมแห่งนี้ญาติโยมตารางวาละบาทเดียวเท่านั้น
เออ ขององค์เท่านั้น นะเอาใครอยากจะเปลี่ยนหรือว่า
ถามดูได้
เออเออ
คนพูดยังเป็นรอดตับคาวัด
ที่นั่งอยู่นั่นน่ะ
นี่ทำไปเล่นไหมนะ
ทำไมอ่ะ
เขาพระเอกลูกทุ่งดาราหนังนักร้องนะ
นี่นะ
เออ
ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้
รับพระรอดลำพูน
กราบปัจจัยเฮ้ยแต่ยังดี
จาก
หนังวัดเราเนี่ยนะเรื่องนึงฉายสองรอบเออแล้วเรื่องมีแล้ว
พรุ่งนี้คนพูดกลับไปดำนาแล้ว
พรุ่งนี้เราสองคนไม่อยู่แล้ว หาไม่เจอ
แล้วก็รับตรงนี้เรียกว่าเป็นของขวัญก่อนจาก ในเวลาประมาณสี่ทุ่ม
ครับ
เนี่ยญาติสัมมา
เชิญทุกคนเลย
เออเจอทุกคน
ทั้งสามพันกว่าคนเนี่ยนะหลวงพ่อท่านนั่งเหงามาหลายวันแล้วกันนะ
ร่วมบุญกัน
ครับแล้วรับสมเด็จวัดปากน้ำด้วย
รุ่นห้าด้วย
เออแล้วของที่ระลึกพระรอดลำพูนเอาไปท่านใจน้อยโรงพยาบาลเสงช้านะเออ
เกจิอาคมทางขมังเวทแห่งประเทศไทย
ใครบ้าง อ๋อ
รับจากมือหลวงพ่อเฟื่อง
ตำรวจเดือดร้อนอะไร
แล้วก็ระวังกระเป๋าเราด้วย
เออ
ว่าจะมีมือใครมาอยู่ในกระเป๋าเราหรือเปล่าวัดเกตุมวดีศรีวรารามแห่งนี้
เร็วๆนี้
สมัยค่ะ ท่านไม่ต้องเดินทางไปรักษาที่ไหนไกล
ยังโสด นะพี่อย่ายิ้ม
เชิญมาแจมมาจอยเป็นเจ้าของ เมื่อกี้นี่จะใส่ชุดที่ร้องเพลงมาก็เกรงใจ ตั้งใจไว้ว่า หัวใจฉันพังเจ็บช้
ชื่นชมนะคะชื่นใจได้โมทนาสาธุการให้เราพบแต่ความสุข